ว่านสี่ทิศออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ แถมยังได้โชคด้วยนะคะ วันที่หนึ่งนะ ได้โชคเล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อนๆนะ ว่านสี่ทิศออกดอกแต่ว่าไม่ออกไม่เต็มสี่ดอกนะคะ ออกเพียงแค่สามดอกเนาะ อีกดอกหนึ่งออกไม่พร้อมกันเลยอ่ะ กำลังจะออกตามมานะคะ แต่ก็ได้โชคนะ ได้โชคกับเขาไปแล้วนะคะ อาจจะไม่โชคก้อนใหญ่เนาะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ อันนี้ก็กำลังออก คิดว่าเดี๋ยวจะออกตามมานะคะ อีกวันหนึ่งน่าจะออก พรุ่งนี้ก็น่าจะออกแล้วนะ นี่ ใบเขาก็มีเพียงอยู่แค่สองใบมั้ง สองหรือสามใบ ใบเล็กๆเองนะคะ ออกดอกซะแล้ว ตอนแรกมันเป็นใบที่เยอะมากนะคะ แต่เขาไม่มีดอกนะ ทีนี้ใบเขายุบนะคะ ใบเขายุบเหลืองไป เราก็เลยปล่อยทิ้งไว้ กระถางมันก็ว่างอะเนาะ เราก็เลยเอาต้น ฤาษีผสมเนี่ยมาปลูก พอเราเอาต้นนี้มาปลูกปั๊บเนี่ย เขาก็เริ่มแตกใบขึ้นมาได้ใบสองใบ แล้วเขาก็ แทง แทงยอดแทงก้านของดอกนะคะ แล้วก็ออกดอกเลยนะ เออ ก็แปลกจนช่วงที่เขามีใบเยอะๆก็ไม่มีดอกเลย ไม่ออกดอกเลย นะคะ ดอกสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมสีชมพูหวานๆอ่อนๆ เห็นไหมคะ สวยนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ แต่ดอกเขาอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็ยุบเนาะ นะ แต่ก็ดีใจนะ ดอกออกสามดอกนะ ไม่ครบสี่ดอก แต่ก็ยังให้โชคด้วยนะคะ